Nintendo ใช้กระเป๋าอะไรดีรวบรวมมาให้แล้วในคลิปนี้ครับ ไปดูกัน ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับที่ผมไปรวบรวมมานะ อย่างรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มันแถมมากับในเซ็ตที่ผมไปซื้อมานะครับ ซึ่งมันหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไป ทุกกระเป๋าที่ผมรีวิวผมจะแปะไว้ที่ลิงก์ผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อดูก็ได้นะครับ มาที่แบบแรกนะครับ ข้อดีของแบบนี้คือมันขนาดเล็กใส่กระเป๋าได้ค่อนข้างง่ายนะ และตัวเคสจะมีความแข็งปกป้องได้ค่อนข้างดี ด้านในสามารถใส่อุปกรณ์ได้นิดหน่อย บวกกับใส่เกมได้ประมาณ 10 เกมนะครับ แล้วก็จะใส่เครื่อง Nintendo ได้ที่ตรงนี้ แนะนำสำหรับคนพกออกไปด้านนอกบ่อย แล้วก็ต้องการพกไปแค่เครื่องกับเกมแล้วก็ใส่ชาร์จ ใช้เคสตัวนี้ได้ครับ ต่อมาแบบที่ 2 จะเป็นแบบ Full Option นะครับ ก็คือเป็นกระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพกเครื่องเกม พกจอย พก power bank พก dock ออกไปด้านนอกนะครับ ใส่อุปกรณ์เสริมนะ ตรงนี้ใส่เกมได้ด้วย แล้วก็ใส่พวกอุปกรณ์ได้อีกนิดหน่อยนะครับ ใส่สายชาร์จได้ ใส่จอยได้ ตัวนี้จะเหมาะกับ full option มาก ๆ เลย ก็แนะนำสำหรับใครที่อยากจะพกกระเป๋าเดียวจบ มีอุปกรณ์ครบในนี้ ก็เป็นกระเป๋าตัวนี้ครับ ข้อเสียก็คือมันจะไม่ใช่เคสแข็งๆนะ เพราะงั้นก็อาจจะเสียหายได้เวลาหล่นนะครับ แต่กระเป๋าเดียวเอาอยู่เลย เคสอันสุดท้ายเป็นเคสที่ผมชอบมาก เพราะว่า 1 เลยมันแข็งนะครับ ป้องกันได้ดี มีหูหิ้ว เปิดเข้ามาเราสามารถใส่อุปกรณ์ได้ที่ตรงนี้นะครับ มีซิปปิดให้ มีตาข่าย ที่ผมชอบคือด้านในเนี่ยมันเป็นโฟมแบบแข็งๆเลย เราสามารถใส่ทุกอุปกรณ์ได้เหมือนกันในขณะที่เล็กลงกว่ากระเป๋าแบบแรกนะครับ ช่องนี้ใส่ dock ได้ ช่องนี้ใส่ชาร์จได้ ส่วนเครื่องเกมใส่ตรงไหนล่ะ นี่ครับ มันจะมีตรงนี้ เราใส่เครื่องเกมตรงนี้ครับ ตัวเกมใส่ตรงไหน ตรงนี้ครับ มันจะมีช่องสำหรับการใส่ เนื้อผ้าจะเป็นกำมะหยี่แบบนี้ด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บเราพับมาอย่างนี้นะ ตรงนี้เราใส่พวกอุปกรณ์เสริมได้ จอย ใส่ตรงนี้ มันอาจจะกระทบกันนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ระวังไว้นิดนึง เสร็จครับเรียบร้อย กระเป๋าเดียวพกพาออกไปใช้งานได้ มีความแข็งปลอดภัยด้วย และข้อดีที่ผมชอบกระเป๋าตัวนี้มากที่สุดเลยนะ เพราะว่ามันสามารถเอาไปตั้งหน้าจอได้ครับ โดยการที่เราทำแบบนี้ แล้วเราก็ตั้งจอตรงนี้ครับ นี่สรุปให้อีกทีนะครับว่าอันไหนเหมาะกับใครบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ แบบนี้คือเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปแค่เครื่อง แล้วก็ใส่ไปในกระเป๋าอีกทีนึง แนะนำซื้อตัวนี้จะสะดวกกว่าครับ เพราะว่าพวกนี้มันค่อนข้างเกะกะ ส่วนคนที่อยากจะได้แบบใส่ได้เต็ม option เลย ไม่ว่าจะเป็น dock หรือว่าใส่ชาร์จก็แนะนำ2ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะแนะนำเป็นแบบนี้มากกว่า เพราะว่ามีความแข็งกว่า แล้วก็ option มันมีเยอะกว่านะครับ แต่ข้อดีก็มีข้อเสียเหมือนกัน ข้อเสียก็คือน้ำหนักมันจะค่อนข้างหนักกว่าเจ้าตัวแบบนี้นะครับ เพราะงั้นก็ลอง weight ดูว่าถ้าเกิดใครอยากได้น้ำหนักเบาๆ เอาไว้ใส่พกพาง่ายๆ ก็เป็นตัวนี้จะสะดวกกว่านะครับผม
ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นที่ผมแนะนำและถ้าเกิดใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง DRUNK Story ด้วยนะครับ เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ